ตอนเดียวพร้อมบรรทุกนะคะคันนี้ใครบรรทุกห้าตันขึ้นไปนะเอาไปเลยเพราะว่าคันนี้นะคะได้เป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย นะมาพร้อมกับคอกนะคะใครอยากได้คันนี้ให้รีบโทรหาเนเน่ทุกอย่างทำให้หมดแล้วเรียบร้อยลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วพร้อมบรรทุกสุดๆและราคาประหยัดมากๆค่ะเพราะคันนี้นะคะราคาแค่ ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะว่าคันนี้นะคะให้อะไรกันมาบ้างค่ะมาเลยจ้ามาดูด้านในกับเนเน่ค่ะ นี่คันนี้นะคะเป็นรถบ้านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะหัวเกียร์เปลี่ยนมาแบบเท่ๆเลยพลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะคะออกไปแกะได้เลยเดี๋ยวเนเน่ทำความสะอาดด้านในให้นะคะสปาภายในให้นะจ๊ะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะใครอยากได้ให้รีบโทรเข้ามาเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูรอบคันค่ะว่าคันนี้นะคะพร้อมขนพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานยังไงบ้างจ้ะ นี่นะคะสวยๆเลยจ้ะสีขาวสวยๆนะคะกระจังหน้ามาแบบหล่อๆคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะตาไฟเนี่ยใสๆกริบๆเลยล้อหน้านะคะเป็นล้อกระทะนะส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะใครที่ไม่ชอบล้อกระทะอยากได้ล้อแม็กบอกได้เดี๋ยวใส่ให้สำหรับวัยรุ่นนะคะที่สร้างเนื้อสร้างตัวอยากได้รถไว้ทำมาหากินแต่ก็ยังคงความเท่อยู่นะมาจัดได้เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันคันนี้เครื่องยนต์ สามพัน นะจ๊ะ คอกขึ้นให้แล้วนะลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยมีใบรับรองจากวิศวกรด้วยนะคะและไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ ใครที่บรรทุกหนักนะคะคันนี้เอาอยู่แน่นอนเพราะว่าเป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะล้อเป็นล้อกระทะนะคะยางเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคันนี้นะคะยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะยางเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะคะเป็นยางปียี่สิบสองเลยนะคะทุกคนจ๋าคัสซีสวยๆค่ะไม่ผุไม่เป็นสนิมนะคะอยากได้ให้รีบโทรเข้ามาเพราะว่าคันนี้พร้อมบรรทุกมากๆนะใครที่มีงานอยู่แล้วอยากออกไปขนงานนะมาได้เลยหรือว่ายังไม่มีงานมาออกรถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะอยู่ใกล้ตลาดโรงเกลือแบบนี้สามารถขนของนะคะไปขายที่บ้านได้ด้วยนะเออสร้างเป็นธุรกิจให้เราได้เลยมาดูช่วงล่างกันนิดนึงค่ะ คันนี้นะคะแหนบมาแบบแน่นๆแล้วนะโช้คก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับใครอยากได้โช้คเพิ่มอยากได้แหนบเพิ่มก็บอกได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวเน่ๆนะคะใส่ให้รวมถึงเดี๋ยวจดทะเบียนให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้นะคะห้องเครื่องสวยหรือเปล่ามา ฮึบ นี่เลยจ้ะคันนี้นะคะแอบเปิดฝาครอบเครื่องไว้นิดนึงเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นพวกรอยชอล์กรอยมาร์กนิดนึงนะคะว่าคันนี้นะเดิมๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะรับรองว่าสวยกริบแน่นอนนะจ๊ะ คันหน้าไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะแผ่นเพจยังอยู่นะคะสติกเกอร์มอกยังอยู่ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้นะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากได้คันนี้ให้รีบโทรเข้ามา ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า พร้อมวิ่ง พร้อมใช้งาน พร้อมบรรทุก และที่สำคัญได้เป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย อยากได้ให้รีบโทรเข้ามานะคะ เนเน่ทิ้งช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสอง พร้อมใช้งานให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ